ขายเป็นหมอนทองครับผมเกรด AB เลยมันคือเกรดส่งออกไปจีนนะครับเป็นทุเรียนระยองทุเรียนระยองนี่จะบอกว่าหอมหวานสุดๆแล้วถ้าวันแบบพีคๆเลยครับจะขายอยู่ที่ 140-150 โลครับประมาณนี้ครับโอ้โห หวานมันนวลคือต้องมาลองนะครับผมอธิบายไม่ถูกแต่คืออร่อยแน่ๆเคล็ดลับผมว่าเพราะว่าพ่อค้าหน้าตาดีครับ สวัสดีครับผมก้าวนะครับผมเป็นเจ้าของร้านทุเรียนติดแอ็คนะครับผม อายุ 22 ครับผม
22แต่ว่ามีร้านทุเรียนของตัวเอง
ใช่ครับก็เริ่มจากที่คุณแม่เขาอยากจะทำแต่แรกอยู่แล้วแล้วก็เขาเสนอโปรเจกต์มาครับว่าอยากจะทำอะไรอย่างนี้ครับแรงผลักดันเหรอครับผมไม่มีเพราะว่าทำกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับมันเลยสนุกครับผม เราเปิดร้านเฉยๆอะแล้วมันอาจจะแบบไม่มีคนรู้จักหรือว่าอะไรครับก็เลยคิดว่าทำยังไงดีให้แบบมีคนรู้จักมากขึ้นครับก็เลยนั่งคุยกับเพื่อนนี่แหละครับที่เป็น partner ด้วยกันนะครับชื่ออะไรดีนะติดปากของคนด้วยอะไรด้วยเงี้ยครับเสนอว่าติดแอ็ค ก็ได้มาเป็นทุเรียนติดแอ็คครับผม ทุเรียนร้านผมนะครับแตกต่างจากร้านอื่นตรงที่ว่าคุณภาพของเราเนี่ยมาจากสวนของเราเลยและเราสามารถคัดได้ว่าอยากได้ทานแบบไหนกรอบนอกนุ่มในเนื้อไก่ฉีกหรือว่านุ่มนิ่มครับผมสามารถคัดมาได้เลยและเราก็มั่นใจในวัตถุดิบของสวนของเราครับผมปกติวันปกติทั่วไปนะครับจะขายได้ที่ 80-90 โลครับผมแต่ถ้าวันแบบพีคๆเลยครับจะขายอยู่ที่ 130 140 150 โลครับประมาณนี้ครับ อ๋อตอนนี้นะครับของส่วนใหญ่ของเราจะมีแต่ขายเป็นหมอนทองครับผมแต่เป็นหมอนทองเนี่ยจะมีหลายเกรดครับแต่เราจะเน้นเป็นเกรด AB เลยมันคือเกรดส่งออกไปจีนนะครับโอ้โห หวานมันนวล คือต้องมาลองนะครับผมอธิบายไม่ถูกแต่คืออร่อยแน่ๆใครกินอ่ะติดใจแน่ๆครับผมราคาเหรอครับผมตอนนี้เราขายครับเป็นพูนะครับผมกิโลละ700 บาทเท่านั้นเอง ขายดีไหมเหรอครับก็พอได้เลยครับผมก็ขายดีแบบมีลูกค้าเพราะว่าผมคิดว่าหนึ่งเลยคือการบริการผมว่าบริการดีเนี่ยมันก็ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าร้านนี้มันโอเคมากๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็คุณภาพวัตถุดิบของเราเป็นทุเรียนระยองทุเรียนระยองนี่จะบอกว่าหอมหวานสุดๆแล้ว เคล็ดลับเหรอผมว่าเพราะว่าพ่อค้าหน้าตาดีครับ <laughs> ก็ที่ร้านมีโปรโมชั่นตรงที่ว่าถ้าถ่ายรูปกับผมเนี่ยลดไปเลย25 บาทแล้วก็มีโปรโมชั่นเป็นกล่องนะครับผม2กล่องลด50 บาท3กล่องลด100ครับ ร้านนะครับอยู่ที่ตลาดบวรร่มเกล้านะครับผมพิมพ์มาได้เลยว่าตลาดบวรร่มเกล้าเข้ามานะครับตรงทางม้าลายเนี่ยแล้วก็จะมีป้ายติดหน้าร้านว่าทุเรียนติดแอ็คครับเปิดบริการทุกวันนะครับตั้งแต่เที่ยงถึง4 ทุ่มนะครับก็เบอร์ 099-253-9191 ครับพี่ๆทุกคนนะครับสำหรับใครที่อยากกินทุเรียนนะผมแนะนำว่าต้องเป็นร้านทุเรียนติดแอ็คที่ตลาดบวรร่มเกล้านะครับพี่ๆคนไหนสนใจนะมาได้เลยนะครับผมแล้วมาเจอกับผมด้วยนะขอบคุณมากครับ